และนี่คือพระเอกนางเอกจากภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองพี่โป๊ปธนวรรธน์และคุณเบลล่าราณีค่ะ ตอนนี้ สวยหล่อสมกัน
ก็คือหลังจากที่พี่หมื่นกับการะเกดเขาครองรักกันในสมัยอยุธยาจนตายจากกันไปแล้ว อันนี้เขาได้เกิดมาใหม่
ค่ะ
<laughs> ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้
ซึ่งมันเป็นการ reset ใหม่
ใช่ มัน reset ใหม่หมดเลย character อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เหมือนเดิมเลย
ดังนั้นแอบเล่าได้ไหมว่า character ของแม่เกสร
ค่ะ
ต่างจากการะเกดยังไงแล้วก็ character ของพี่หมื่นกับพี่ภพต่างกันยังไงคะพี่โป๊ป
เออ ผมเล่าก่อนไหมหรือของพี่ก่อน ของพี่ก่อนใช่ไหมก็คือภพเนี่ยจะต่างกันตรงที่ว่า คือพี่หมื่นเนี่ยเขาจะเป็นคนเหมือนแบบเก๊กๆใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ
ดุดุหน่อยรักแต่ก็ไม่แสดงออกเขาจะเป็นแบบลักษณะ feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า แต่ว่าพอเป็นพอเป็นภพในในชาตินี้เนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ต่างกับพี่หมื่นโดยสิ้นเชิงก็คือว่าเขาเป็นคนคลั่งรักมาก คือแบบ คือแบบ จีบผู้หญิงตั้งหน้าตั้งตาจีบไม่ว่าเขาจะแบบ หมายถึงในเรื่องนะในเรื่องไม่ใช่ชีวิตจริง ขอโทษนะ
พอ
ใช่
ปุ๊บเราก็เริ่มอยากถามชีวิตจริงแต่กลับเข้าเรื่องก่อนได้คือในเรื่องข้างรักเขามาก
ครับ คลั่งรักเขามากแบบ
ค่ะ
เป็นคนเปิดเผยก็คือรู้สึกยังไงก็คือยิ้มชอบก็บอกเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเขาจะให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็คือจะสลับกับ character พี่หมื่นที่เคร่งขรึมดุดันเหลือเกิน
ใช่ครับใช่
นะคะ มาที่แม่เกสร character เราก็จะต่างกันเลย
คือด้วยความเป็นหนังและด้วยความเป็นชาติภพใหม่
ค่ะ
ฉะนั้นก็คือ character ก็จะเปลี่ยนไป เขาจะเป็นสาวมั่น
ค่ะ
จะมีความหัวสมัยใหม่ ซึ่งเขาจะแบบไม่ get ผู้ชายคนนี้เลย ผู้ชายคนนี้เชื่อในเรื่องบุพเพสันนิวาสมาก เราก็แบบอะไรอ่ะคลั่งรักคือแบบ
อืม
เราไม่ชอบ
เราไม่ชอบเราลำไยคืออะไรแบบไม่ get ไม่เข้าใจ โออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
ค่ะ
พอเขาจีบมาเราก็จะปัดเขาตกตลอดเขาชงเราก็แบบตัดชืบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ของคนคู่นี้
อืม
คือบูกันเองตีกันเอง
คือพี่พี่เขาบอกว่าเรื่องนี้พี่โป๊ปมุกกระจายแล้วก็บทบูไม่ต้องห่วงจริงไหมพี่เบล
ตีกันเองเหรอ
คือ
อ่ะพูดไปเลยยังไงดีป่ะพี่ดีป่ะหมายถึงว่าพี่บูเก่งไหม
ก็ก็โอเคอะค่ะก็โอเคไม่ประเด็นอ้าว
โอเคใช่ไหม เอาไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ
มันเหมือนเราไปยุ่งกับเขาทำไมอ่ะต่อเลยค่ะเบลพี่ตามใจตัวเองได้ไหม
คือ เปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งแล้วเหรอคะได้ค่ะได้ค่ะ
ยังไงนะคะพี่โป๊ป
ก็คือว่า
ใกล้มากใจไม่ดีค่ะค่ะ
เหรอโอเค
ยังไงนะคะพี่โป๊ป
ด้วย
ก็คือว่ายังไงเบลอ่ะ
อ้าว อ่ะคือเคมีของเรื่องเนี้ยมันจะไม่เหมือนเดิมด้วยความที่แบบ character เราเป็นอย่างนี้ด้วยแหละมันก็เลยกลายเป็นแบบใส่ความ
ค่ะ
romantic comedy เข้าไปได้เยอะ
ค่ะ
รวมถึงเรื่องบูที่จะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเนี่ยเป็นเพราะว่าแบบพี่โป๊ปเขาชอบเล่นมุกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ไม่
ซึ่ง dialogue เหล่านั้นเนี่ยเป็นความในใจที่พี่โป๊ปมีต่อแม่เกสร
อ๋อ
ถ้าเราจะขอดูสดๆบนเวทีได้ไหม
เอาจริงเหรอครับเนี่ย
ไหวไหมอ่ะ
เหรอ ได้เหรอ
เดี๋ยวนะแล้วนี่คือต้อง character ไหนเพราะว่ากลัวจะ spoil หนัง
เออถ้าเป็นแม่เกสรเดี๋ยวก็จะ spoil หนัง
ค่ะ
พี่แนะนำให้เบลปล่อยใจปล่อยใจฟรีปล่อยใจพี่โป๊ปเขามาแล้วใจเรายังไง
อ่า
อยากกรี๊ดกรี๊ดอยากกอดกอด
อ่ะฮะ
ถ้าไม่ได้แตะมือพี่
แล้วเดี๋ยวจะทำแทนเอง
พี่จัดการเรื่องนี้ได้แต่ทั้งหมดนี้จะต้องมีหลักฐานค่ะรบกวนขอขึ้นจอเลยค่ะนี่คือ dialogue โอ้โห
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เอาเลยใช่ไหมฮะ
เอาละค่ะ
ก็เอาเป็น character แล้วกันนะแต่ว่าต้องถอดแมสนะ
ได้ค่ะ พี่โป๊ปอยากถอดก็ถอดก่อนเลย
ถอด ถอดแมสใส่แล้วกันเนาะ ไม่แบบว่า
นี่อยากไปถือแมสให้ด้วย
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวใส่เลยแล้วกัน
รักเขา
เบลต้องถอดด้วยดิอย่ามองพี่อย่างนั้นเขินอ่า
ใจเย็น
ตั้งแต่พี่ได้เจอเบลดอกไม้ทุกดอกก็ล้วนเป็นดอกรักเลยไม่ได้อ่ะ
ทำไมทำไมไม่ได้
ไม่ได้จะเล่นแบบว่าจะแกล้งเบลไงดันเขินเองอะ
ถ้าอย่างนั้นผู้กำกับสั่งสักหนึ่งเทคค่ะ
พี่พูดกับสักคัดให้ทีค่ะตอนนี้
ผู้กำกับต้องสั่งแล้วก็สั่ง action และสั่ง cut ให้ทีนักแสดงทำสมาธินะคะผู้ช่วยหนึ่งผู้ช่วยหนึ่งพร้อมนะพร้อมนะพร้อ นะ
Action
เอาใหม่ ตั้งแต่พี่ได้เจออเจ้า ดอกไม้ทุกดอก ก็ล้วนกลายเป็นดอกออ
Cut
ผ่าน
หนูยังไม่ทันได้ตอบเลยอ่ะ
ผู้กำกับเลย อ่ะหนูอยากตอบไหมล่ะไออีก take
อีกเอาอีกเทป
เอาใหม่เอาใหม่ run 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 พร้อม
อะไรนะ
Take สอง Action
ตั้งแต่พี่ได้เจออเจ้า ดอกไม้ทุกดอก ก็ล้วนกลายเป็น เขินนะเนี่ยเอาจริง
พี่ผู้กำกับคะ
เอ้าตกลงนางเอกไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ออก character ซะแล้ว
มันเขินนะครับ ผมว่า
อ่ะให้ตอบได้
อ่ะตอบดิก็ตอบเลยอ่ะตอบฮาร์ดเปล่าเอ้ยไม่ใช่หมายว่าตอบเป็นตอบฮาร์ด
คุณพี่นี่พูดหวานเลยเจ้าค่ะ
อ่ะ cut cut
แมนมากยายสอนเป็นความแมนแมน
แมนมาก และขอเสียงปรบมือกับพี่โป๊ปและเบลล่าค่ะ อันนี้คือตัวอย่างเบาๆเท่านั้นนะคะ นี่คือฉากสั้นๆทำไมคุณไม่เป็นลมตอนเขามากระซิบ
ครับผม อืม
ตรงนั้นแถบนั้นเห็น
เทน
ลองไหม
ภาพเห็นภาพสบายชมพูนะ
ค่ะ
หัวฟาดเลย หัวฟาดชมพูอะไรอย่างนี้ แต่ว่านักแสดงในเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่พี่โป๊ปกับพี่เบลยังมีนักแสดงอีกหลายท่านซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะคะ แต่พี่โป๊ปกับพี่เบลก็อยู่กับเราจนเลิกงานเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ขอเสียงปรบมือกับพี่โป๊ปและพี่เบลค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บัลลังกัว เมธาทิพย์พี่ปี เสด็จในกรมเจ้านาย และทั้งหมดนี้คือบุคคลสำคัญที่จะมาช่วยสร้างสรรค์ความโรแมนติก แอคชั่น คอมเมดี้ให้กับคู่บุพเพสันนิวาสคู่นี้ พบและเกสร
และนี่คือเหล่านักแสดงจากบุพเพสันนิวาสสองค่ะ ค่ะที่รับบทเป็นท่านเปาโลทัวร์นะคะและขอบคุณคุณดาเนียสนะคะที่รับบทเป็นนายห้างหันแตรค่ะ และตอนนี้ขอเชิญนักแสดงทุกท่านยืนคุยกันก่อนนะคะพี่ป๊อปน้องเบลพี่ป๊อปปี้พี่ปิ๊กพี่ตุ๊กกี้น้องไอซ์น้องนนกุลค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นการวางเก้าอี้นั่งคุยกันยาวๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะเราจะรบกวนให้นักแสดงใส่แมสแล้วก็นั่งพูดคุยกันยาวๆใครที่อยู่ในไลฟ์และอยู่ที่ศูนย์การค้า ดี เอ็ม ควอเทียร์ นี้เราอยู่กันยาวๆค่ะ คุณแม่เจ้าขา และตอนนี้เรียนเชิญนักแสดงนั่งกันดีกว่าค่ะ ค่ะ แฟนคลับคิดถึงจริงๆเลยมากมายนะคะ วันนี้มีตัวละครมากมายที่เราจะมาพูดคุยกันและทุกตัวมีส่วนสำคัญในภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสอง เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดคุยกันก่อนดีกว่า พูดกับพูดกับใครก่อนดีนะ
คือตอนแรกนะฮะด้วยความที่เราเราได้รับบทนี้มาเราเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเราเป็นเหมือนแทบแทบจะเป็นหนึ่งหนึ่งในคนที่เด็กที่สุดในกองเลยฮะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามาเจอพี่ๆทุกคนเราอยากเป็นน้องที่น่ารักให้กับทุกคนให้ทุกคนเอ็นดูอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมาเลยฮะโอ๊ยพี่โป๊ปต้องการอะไรพี่เบลต้องการอะไรฮะน่าโอ๊ยเราจะเป็นเด็กที่น่ารักมากๆแต่ปรากฏไปถึงครับผมพี่โป๊ปฮะก็ ไม่รู้เขาเป็นอะไรกับผมเหมือนกันนะเขาแบบ
ก็คือรักแหละใช่ไหม
รักรักรักเนาะคือเหมือนเหมือนเขาหมั่นเขี้ยวหรืออะไรสักอย่างทุกครั้งที่เจอกันจะมีจะมีการทักทายที่ที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน
รักก็คงรักแหละเออ
เช่นว่า
เป็นการจับตัวแรงๆทั้งตัวแบบไอ้
ข้างล่างไม่มีข้างล่างไม่มีไอ้ข้างล่างไม่มี
พี่พี่จับทุกที่เลย
มีเหรอ จริงเหรอ
ผมก็งงว่าพี่ป๊บพี่ป๊บหมั่นเขี้ยวอะไรผมหรือเปล่าหรืออะไรมันเป็นอะไร
หรือว่าเราต้องจีบ
คือไม่ไอ้ไอ้เป็นเด็กที่แบบว่าหน้าหน้าแกล้ง
ค่ะ
อ๋อฮะ
ไม่รู้อ่ะเวลาผมแบบเจอเขาแล้วผมรู้สึกว่าเออเขาเป็นเด็กที่แบบน่ารักนะเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะด้วยผมรู้สึกว่าเอออยากแบบสนิทด้วยเพราะเวลาเข้าฉากกันเราจะแบบ
ค่ะ
เราต้องเล่นกันบ่อยครับ
อย่าง
ค่ะ
ก็เลยทำความได้ทำความรู้จัก
นี้
เบลว่าเบลคิดว่า
เราหวังดีค่ะ
ว่า
เราอยากละลายพฤติกรรมไอซ์ไงให้ไอซ์
อ่
ใช่
รู้สึกว่าไม่เกรงที่จะแบบทำงานร่วมกับเรา
า อ่า
อ่
อ่
ก็เลย
า
า
แบบพี่เบลอยากละลายพฤติกรรมครับผมก็เลยเป็นคนที่เอ้ยเป็นนักแสดงที่ดีมากนะเข้าฉากพูดรู้เรื่องแสดงออกมาได้อารมณ์ถึงมากๆแต่พอคัดปุ๊บเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องครับรู้สึก
ค่ะ
อ้าว
ขอรายละเอียดสิลูกขอรายละเอียด
ยังไงคะ
คือเหมือนช่วงนั้นมันมีฟิลเตอร์ TikTok อันหนึ่งที่มันกำลังดังฮะ แล้วอยู่ๆเขาก็พูดอย่างนั้นทั้งวันแบบฮัลโหล สวัสดีไอ
ซึ่งไอซ์อะคือพูดไม่ได้คือแบบเคยได้ยินหรือเปล่าที่มันเป็นฟิล
แล้วก็ให้ไอ้พูดด้วย
ทำยังไงทำทำยังไงทำไง
เตอร์เนี่ยฮะ ทำไมไอซ์แล้วทำไมพูดไม่ได้พูดไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืน
เอออย่างเงี้ยอ่ะแล้วไอ้พูดดิไอ้พูดดิอ่ะ
พี่ปี
แล้วผมฝึกนานมากนะ
ลองซิ
ไอฝึกทุกวันอะ
ฮัลโหล วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันด
ก็คือก็คือ
ี
ดูเหน่อแปลก
พอเถอะพอเถอะ
อ๋อเหรอไม่ได้เหรอยังไม่ได้เหรอฮะ
ๆซึ่ง
ไออย่างนี้ดีกว่า
ยังไงฮะ
บางทีเธอยังจะยังยังยังฉันหน่อย
อันนี้ด้วยฮะ
อันนี้เบลเขาจะร้องมาเวลาที่เกิดอะไรขึ้นพี่ไอ
อันนี้อันนี้ลองหลบลิขสิทธิ์นะคะเนี่ยตะกี้
โถลูกเอ้ยมีหน้าฟังแทบไม่ออก บิดโน้ตช่วยเหรอบิดโน้ตช่วยค่ะ
ใช่ค่ะบางที
อ่า
ใจเย็นๆสักหน่อย
พี่เบลพี่เบลจะชอบร้องอันนี้มากๆตอนตอนเวลามันแบบเกิดอะไรผิดพลาดในซีนครับผม
เออ ค่ะ
คือแบบไม่ใช่ร้องธรรมดาเขาเขาเต้นให้ด้วยเต้นให้เราดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบอกว่าเราซ้อมมาบอกว่าซ้อมมาผมโอเคครับดีฮะดี
เออ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เราละลายพฤติกรรม
ใช่
แล้วนักแสดงก็สนิทกันแรกและยากไหมคะ
ใช่
เออใช่ครับเป็นพีเรียดเรื่องแรกแล้วก็เออรู้สึกยากครับยากเรื่องบทนะครับเรื่องบทพูดที่เรารู้สึกว่าอย่างที่พี่บ๊อบบี้พูดเมื่อกี้เลยที่เราต้องทำให้มัน ไม่เป็นบทละครต้องให้รู้สึกว่าเราเป็นคนสมัยนั้นที่เราพูดอย่างเงี้ยเป็นในชีวิตประจำวันจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เคร่งขรึมมากแล้วก็มีอำนาจมากอะไรเงี้ยครับก็เวลาที่แบบผมเห็นเวลาเขาซ้อมบทหรืออะไรเงี้ยเขาจะท่องอยู่เรื่อยๆแล้วก็เล่นเล่นเล่นอะไรเงี้ยแล้วเวลาไปกองเงี้ยเขาก็จะแบบมีให้พี่ปิงเลือกสามสี่อย่างเลยครับ
ค่ะ โอ้ทำกัน
คือแบบว่า
ไม่จริงได้ยินว่าแปด
บ้าน
แปดอย่างเลยเหรอเบล
มีแปดค่ะมีแปดแบบให้พี่ปิงเลือกทำ
จริงปะเนี่ย โอ้โห
ในขณะที่เราพี่ปิงจะให้หนูเล่นแบบไหนดีคะ
ไหนคะ
เบลกำลังเล่นฟิลเลอร์ของ TikTok อยู่
อืมมีมีแค่อย่างเดียวครับพี่ปิ๊งอย่างเงี้ยคือแบบเราก็รู้สึกว่าเออ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับน้องก็เป็นคนตั้งใจทำงานมากทั้งไอ้ด้วยไอ้นี่เล่นสิบเก้าแบบใช่ป่ะ
ซึ่ง
ประประมาณนั้นประมาณเออประมาณนั้นประมาณสิบเก้ายี่สิบ
สิบประมาณสิบเก้าเออ ประมาณ
อย่า
อะไรอย่างเงี้ย
นั้นใช่
อย่าอย่าพูดไปเดี๋ยวพี่ให้เล่นนะ เดี๋ยวเออเราว่างๆเล่นโชว์สักหกแบบ
โอ้ส่งอะไรมาไม่เตรียมเลยนะเนี่ย
เออ
ประโยคชาวบ้านชาวบ้านเหรอคะ
ค่ะ
ฉันสวยมากว่ะ
พูดจาเพ้อเจ้ออะไรของมึง
อันนี้
ไม่ไม่พูดตามไม่ใช่เหรอ
อันนี้ inner ของเด็กในกรงหรือ
อ๋อ
เสด็จในกรม
ว่าจากจากนนท์เองอะคะ
เสด็จในกรม
เดี๋ยว
นี่สวยมากๆ
เออ แต่มันมัน
อีอีประโยค
นี่เรากะขึ้น
แล้วไม่ปล่อยน้องด้วย
เรากะขึ้นถึงเบอร์นั้นเลยหรือ
เรากะขึ้นไปตรงนี้เลย
เรากะขึ้นไปตรงนั้น
เออเสีย
การที่เสด็จในกรมสวนมาเมื่อสักครู่ ก็คือถือว่าแม่เข้าใจแล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้วว่ามันมามันมาจากทั้งสอง character คือนนท์เองด้วยแล้วก็เสด็จในกรมเองด้วย
นนกุลพลัสเสด็จในกรม
plus กันเลยเมื่อกี้
แต่ตอนบุพเพเป็นละคร ซีนปากคว่ำนั้นเป็นมีมไปทั่วประเทศ และวันนี้เราอยู่กับตัวจริงแล้วพี่กิ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ รบกวนพี่กิ๊กแนะนำตัวว่าเล่นเป็นใครชื่ออะไรด้วย character ในเรื่องค่ะ
สวัสดีนะคะ อันนี้กิ๊กนะคะจำกันได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้ยดีใจจังเลย เล่นรับบทคราวนี้นะคะ เป็นแม่ของคุณภพค่ะ
ค่ะ
คือแม่พี่ภพนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่า
ค่ะ
character เนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นหญิงกุลสตรีเรียบร้อยมาก
นี่ขนาดใส่แมสยังนึกรูปปากแม่ใต้แมสออกว่าเออไม่ธรรมดาตั้งกล้องเชิญตั้งกล้องเลยนะคะ แม่แม่กับน้องต้องไปยืนตรงกลางแล้วล่ะ เพื่อการบันทึกภาพ
แม่
แม่ลูกแม่อย่า
จะต้องทำอะไรกันมากมายนะในการเป็นนักแสดง
แล้วก็ถอดแมสเนาะ
ถอดเถอะแม่คว่ำปากในแมสมันท้าทาย แม่ เอาล่ะ เอาล่ะ
อย่าสิคะอย่าสิคะ
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนะ น้องไปพึ่งบารมีผู้กำกับ ผู้กำกับฝั่งแอคผู้กำกับอุตส่าห์แต่งตัวเหมือนไมค์พาลิตผู้กำ ยิ้มเลยค่ะ พี่ปิง พี่ปิงต้องสั่ง action ให้กับลูกสะใภ้กับแม่ พร้อมนะคะ
เอ่อเดี๋ยว action แล้วคว่ำพร้อมกันเลยนะ
ได้ค่ะ
ครับกล้องพร้อมนะครับสามสอง action อ้าวคว่ำครับพี่กิ๊กคว่ำครับ
เดี๋ยวเราจะไม่มองหน้าโอเคเราจะไม่มองหน้ากันแล้วพึบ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 มามาเราจะไม่มองหน้ากันอีกแล้ว
เอามองคนดูนะครับมองคนดูครับสามสอง action
ขอเสียงปรบมือกับพี่ติ๊งและน้องแบลค่ะ ใครถ่ายเก้าอี้ก่อน ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ น้องเบลกับพี่โป๊ปรบกวนฝากภาพยนตร์เรื่องนี้กับแฟนๆด้วยค่ะ
ครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับบุพเพสันนิวาสสองนะครับ
แล้วก็ถ้ารักเราจริงนะคะ อย่าลืมติดตามเราทุกภพทุกชาติ ชาติที่แล้วเราครองรักกันแล้ว ชาตินี้เราได้มาเกิดใหม่ยังไงก็มาเชียร์ความรักของเราในชาตินี้กันด้วยนะคะ กับบุพเพสันนิวาสสองค่ะ
ขอบคุณน้องเบลล่าค่ะ และขอเสียงปรบมือกับคุณโป๊ปคุณเบลล่า พี่บ๊อบบี้ พี่กิ๊ก พี่ปุ๊กกี้ น้องไอซ์ น้องนนกุลค่ะ หลังจากนี้ได้มีบุพเพสันนิวาสมาเจอกันนะคะ คมนี้นะคะในโรงภาพยนตร์กับบุพเพสันนิวาสสองถ้าใครรักพี่หมื่นกับการะเกดเชื่อว่าคุณจะรักพี่ภพนะคะ และแม่เกสรอย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้ขอโอกาสให้สื่อมวลชนถ่ายภาพนักแสดงผู้บริหารโปรดิวเซอร์แล้วก็ partner นะคะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวอีกภพชาติของพี่หมื่นและการะเกดที่กลับมาเกิดใหม่และใช้ชีวิตในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น เป็นการ set zero เริ่มใหม่แต่อรรถรสความสนุกไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเดิมแน่นอนค่ะ และยังเพิ่มความแฟนซีและยังมีความแอคชั่นอีกมากมาย มั่นใจว่าทุกคนจะชอบนะคะ ฝากบอกฝากบอกต่อฝากชวนกันไปดู ยี่สิบแปด กรกฎา คมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศค่ะ ได้อยู่บนเวทีเพื่อถ่ายรูปคู่ต่อนะคะ เชื่อว่าปรากฏการณ์ตอนที่บุพเพสันนิวาสเป็นละครทุกคนยังจำได้ดีอยู่นะคะ ตอนนี้ปรากฏการณ์นั้นกำลังจะกลับมาอีกครั้ง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์กับบุพเพสันนิวาสสองค่ะ ติดตามอีกหนึ่งชาติภพอีกหนึ่งบทบาทความรักนะคะ ของพี่โป๊ปและแม่เกสรค่ะ และขอเสียงปรบมือกับพี่โป๊ปและพี่เบลล่าค่ะ หลังจากนี้เรียนเชิญพี่โป๊ปพี่เบลล่าที่ backdrop นะคะ ขอเสียงปรบมือกับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านค่ะ
ถอยอีกถอยอีก ไม่ได้ มันได้เห็นไฟด้วย
เขาไปไหม ต้องพี่ตีต้องพี่ตี
ประมาณหนึ่งนะประมาณหนึ่ง
ข้างหน้าข้างหน้าถอยไปจ้ะถอยไปจ้ะถอยไปจ้ะถอยจ้ะถอยจ้ะ ข้างหน้าโยกข้างหน้าใกล้ก่อนก็ได้ถ้าไม่ถอย เยอะอะไร
อ่าโอเค
พี่พลอยพี่พลอยเข้าไหม
พลอยเธอถ้าเธอไม่เข้าเธอต้องย่อนิดนึง
ต้องพี่ตีนะ
โอเค ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสาม เออใช่ไม่กลางไม่กลางใช่ พร้อมครับมาหนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสาม มือมือมือพลอยอ่ะ เรียบ
กล้องมือถือ